แต่ไอ้ที่เจ็บอกเจ็บใจมากกว่านั้นก็คือ คนไทยเชื้อสายเขมรเนี่ย อยู่ชายแดนนี่ที่ที่ออกข่าวไปเนี่ย เออที่ออกข่าวไปยายป้าคนนั้นน่ะยายป้าคนนั้นบอกว่าโอ้ยอย่ามาเลยเออพระเถรเณรชีประเทศไทยอย่ามาสร้างปัญหาให้คนในพื้นที่ เนื่องจากคนในพื้นที่นี่ชายแดนไทยเขมรเนี่ยเขาเป็นญาติกันเขาเป็นพี่เป็นน้องไปมาหาสู่หาแดกร่วมกัน แต่ที่ฝั่งเขมรแม่งมาร้องเพลงชาติ ทหารเขมรนับร้อยบุกปราสาทตาเมือนธมเออมาโชว์ power โชว์กล้ามดากเดินกันยั่วเยี้ยเต็มปราสาทตาเมือนเนี่ยแม่งไม่เคยตำหนิติติงพวกฝั่งเขมรเนี่ยกลัวอย่างเดียวกลัวกูจะเดือดร้อน มึงเป็นพี่เป็นน้องกันนะกูไม่ว่าครับ สายสัมพันธ์ที่ดีๆไว้ครับ รักษาไว้ครับ เออแต่ผลประโยชน์ของประเทศชาติ ความมั่นคงของบ้านของเมืองสำคัญกว่าครับ มันควรจะคิดอย่างนี้เนี่ย แต่มันไม่คิดงั้นบอกว่าอย่ามาสร้างความวุ่นวายเลยคนนอกพื้นที่ เวลาเกิดปัญหาร้ายแรงขึ้นมาเนี่ยเออไอ้พวกเขมรเปิดฉากรบกันมาก็มีแต่คนนอกพื้นที่ไปช่วยมึง มีแต่ทหารในนอกพื้นที่เนี่ย เออ เข้าไปช่วยพวกมึงอ่ะมึงเข้าใจไหมเออ นี่มันเนี่ยชายแดนไทยเนี่ย ชายแดนไทยทุกทิศทุกทางนะ มีปัญหาหมดแหละครับ มีปัญหาแบบนี้หมดแหละครับ นะ เออ ฝั่งพม่านี่หนักหน่อย ฝั่งเขมรนี่หนักมาก ฝั่งลาวดูเงียบๆลาวอยู่เป็นนี่ เออเป็นไง เออไอคนไทยอ่ะชายแดนเขมรอ่ะ เออคนไทย ไอไอมนุษย์ป้าน่ะ ที่เขาไปสัมภาษณ์อ่ะ แล้วออกมาพูดว่าเออเราเป็นพี่เป็นน้องกัน เอาไปมาพวกเขมรเอาไปหยิบเอ่อออกโซเชียลเขมรครับ นะ เอาไปออกโซเชียลเขมรไชโยโห่หิ้วเออว่าพี่น้องเขมรในฝั่งประเทศไทยเราเยอะรบชนะประเทศไทยแน่ คนเขมรไม่ต้องกลัวอ่านะ ไปออกสื่อออกอะไรสบายใจเขาสบายใจเขมรเขา
រស់នៅ
เป็นไงล่ะ เออเขมรเขาไปเล่นข่าวกันตีฟูกันเลย
បែក មកខ្ញុំមកเดือดร้อน
อ่า
ผมគេទៅវិញបាត់អស់ហើយខ្ញុំ ចង់ឲ្យ
ខ្ញុំមាន រត់មក
ខ្ញុំមកអ្នកเดือดร้อนនៅប្រទេសរត្រី
ตอนนี้คนคนแก่ก็เยอะเนาะ
จ้า
នេះចាំនេះទុំ
คนแก่อยากให้มาอย่างนี้เนาะ
គុនក្មេង ណ
ติดเตียงก็เยอะ เยอะแยะ
អឺណានឹងកម្មពូណកម្មពូ កាប់ដ លង
จ้า ខ្ញុំរក ទីនោះគេឈីមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃ
អឺ
រំរែងគេឃើញណាខ្ញុំនឹងនៅបានខ្ញុំមកเดือดร้อนទៅនេះចង់ឲ្យហក់វិញហើយឲ្យទៅវិញទៅមកនៅទៅចេះខ្ញុំឲ្យអ្នកเดือดร้อน
ហើយ
ជនថៃដែលគាត់រស់នៅតាមបណ្ដោយព្រំដែននៃម្ដុំប្រាសាទតាមាន់ណាចា
อืม
មានទាំងជនជាតិថៃនិងជនជាតិឡាវគាត់រស់នៅតាមតំបន់ហ្នឹងម្ដុំតំបន់សរិនណាពួកគេក៏មិនយល់ស្របដែលឲ្យក្រុមជ្រុលនិយមថៃមក
อ่ะเอาให้ท่านดูท่านเห็นนะ เอาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูได้เห็นคนไทยที่อาศัยอยู่เขต เขตชุมชนตะมัง อำเภอพนมดงดงเด็กนะจังหวัดสุรินทร์ส่วนใหญ่เป็นเขมรและลาวครับได้ร่วมกันขับไล่พวกหัวรุนแรงชาวไทยออกจากพื้นที่ตน เนื่องจากไม่ต้องการให้ชายแดนตะวัน วัดตะมานทั้งสองประเทศ มีปัญหาส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน เออเนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ย โอ้โหแม่งชัยโยโหหิวอ่ะ เออแม่งดีใจอ่ะ เออผมออกคลิปคลิปหนึ่งไปยังไม่ทันรบก็แพ้แล้วก็จริงของมันนั่นแหละ เขมรมันใจฟูขึ้นมาเลยเออว่าคนไทยไม่พร้อมรบคนไทยขี้ขลาดตาขาวเอ้ยไม่ใช่ทุกคนไอ้นั่นคนใช่คนแนวเขมรครับ อันนั้นชายแดนเขมรครับเขมรดีใจครับเออว่ามีพี่น้องเขมรอยู่ในประเทศไทยเยอะแล้วรบเมื่อไหร่ก็ชนะอืมเออเป็นเป็นอย่างนั้นไปเลยอ่ะถอนสัญชาติด้วยเถอะ นะเออถ้าพิสูจน์แล้วหัวใจแม่งไม่รักชาติขนาดนั้นก็ถอนสัญชาติไว้เถอะ ดีไหมกลัวอะไรกับการอพยพวะอพยพออกมาจากแนวเขตอันตรายเนี่ยดีแล้วพี่น้องคนไทยทั้งประเทศพร้อมดูแลครับ เออแต่อย่ามาแสดงความอ่อนแอแบบนี้ แสดงความอ่อนแอแบบนี้เขมรก็ได้ใจครับ มันใช่ไหมอะแต่เขมรยอมไม่ได้ครับ เออเขมรผมยอมไม่ได้ครับหัวเด็ดกินขาดก็จะไม่ยอมเขมรนะ ว่าแล้วนี่จะไปซ้อมมวยนะเออจะไปขึ้นเวทีไทยไฟนะจะเลือกคู่ชกเป็นเขมรเท่านั้นนะเออฝรั่งมาไม่เอาเกาหลีมาไม่ต่อยญี่ปุ่นมากราบเลยญี่ปุ่นอย่ามาตีกับกูเออกูอยากจะต่อยมวยกับเขมรเนี่ยเขมรคุณเขมรนะ เออกูอยากจะตีมึงแต่เออเสียดายเนาะเสียดายผมไม่น่าไปช่วยมันเลย เออเสียดายที่เออสมเด็จพระนางเจ้าสมเด็จเอ่อพ่อพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะมีน้ำใจไมตรีเอ่อเมตตาปราณีไอ้พวกเขมรพวกเขมรเนี่ยไอ้สารเลวเอ้ยนะมึงนะมึงนะเออมาวันนี้มึงหันปืนมาใส่ประเทศไทยสมัยก่อนนะกูขนปืนขนกระสุนไปส่งพวกมึงอะนะปืนใหญ่ทุกกระบอกหันหน้าไปนู่นหันหน้าไปหาเขมรลึกๆนู่น เออไอ้ของที่กูไปส่งให้พวกมึงเมื่อปีสามสามหนึ่งสามสองสามสามอ่ะตอนนี้มึงหันมาใส่ประเทศกูไงกูเลยเกลียดมึงไง เออกูเลยเกลียดมึงมึงเข้าใจไหมเขมร เอออาวุธยุทโธปกรณ์ที่ประเทศจีนสนับสนุนมาเออก็ต้องขนไปให้พวกมึงเออ บอกเลยมันผ่านมาแล้วกี่ปีแล้ววะมันเปิดเผยได้หรือยังวะเออสามสิบสามสิบปีแล้วพูดได้มันหมดชั้นความลับแล้ว เออหน่วยทหารไทยหน่วยหน่วยฝ่ายไทยแล้วกันหน่วยฝ่ายไทยนี่ไปจัดตั้งหน่วยกำลังชื่อแปดสามแปด เออไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับเขมร ไปฝังตัวไปอยู่ไปกินไปนอนอยู่นู่นพัตบองเสียมราชศรีโสพลนะเออไปกันทีนะไม่ได้ไปเช้าเย็นกลับนะมึงไปอยู่ไปกินไปนอนอยู่นู่นเลยนะเออเขมรมันรบกันกูก็ต้องรบกับมันด้วยอ่ะเออมันตายกูก็ต้องไปฝังมึงเจ็บกูต้องมาช่วยดูแลรักษาพยาบาลนะแต่ไอ้เหี้ยเอ้ยผ่านมาสามสิบปีมึงหันปากกระบอกปืนมาหาประเทศกูเนี่ยเออกูแค้นมากเลย เออกระสุนปืนก็ขนไม่ให้ อาพีจง อาพีจีนี่เอาใส่ม้าใส่เอาใส่หลังหลังควายหลังงัว นะจันไรไหมล่ะเอาเอาใส่ตัวงัวไปนะเอางัวเป็นเป็นพาหนะ เราแบกไปไม่ไหวไงเอาใส่หลังเอาใส่ถุงไงถุงย่ามแล้วก็เอาเอาเอาใส่งัวไปก็เอางัวเดินไปเรื่อยๆเดินไปนะไม่ไม่ได้ขี่รถนะร้อยกิโลเดินไปนะ เดินไปส่งพวกมันนะ เอาไปถึงเสร็จปุ๊บอ่ะเอาของลงเสร็จปุ๊บแม่งเชือดงัวครับ เออเชือดงัวจึ้งเอาไปเอางัวมาปิ้งมาย่างกินอืมมันเป็นอย่างนี้ตลอดอะที่ผมไปอยู่กับมันน่ะ สามปีนี่เห็นกำพืชมันไอ้หาแล้วก็โอ้โหเห็นพวกมันตายกูนั่งร้องไห้เห็นเพื่อนกูตายกูก็ร้องไห้เออกูเสียน้ำตาเสียใจกับพวกมึงมาเยอะแล้วเขมร นะ แม่เอ้ยไหนว่าคลิปวิดีโอพี่หลวงมีป่ะเนี่ยอยากจะเปิดคลิปให้พวกมึงสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ นะพวกมึงจะต้องสำนึกให้มาก ว่าที่พวกมึงรอดเป็นรอดตายแล้วสร้างบ้านสร้างเมืองมาได้แค่นี้เนี่ย ก็เป็นเพราะประเทศไทยช่วยพวกมึง มึงติดหนี้ประเทศไทยอยู่เท่าไหร่ประเทศไทยเคยทวงไหมไอ้เหม็น
นะเอาดูวิดีโอนี้ผมหน่อยนะพี่น้องทั้งหลายครับช่วยดูวิดีโอนี้หน่อยนะติดแดงไปแล้วช่างแม่งเถอะ
วันนี้ทีมงานรืออยากจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับความโหดร้ายที่เป็นผลพวงจากภัยคอมมิวนิสต์ที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านของเราเมื่อสมัย สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา เป็นประวัติศาสตร์ที่ทำให้คนของประเทศเขาต้องหนีตายบ้านแตกสาแหรกขาดเรียกได้ว่าไม่มีแผ่นดินจะอยู่
เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด ตอนนั้นประเทศลาวเวียดนามกัมพูชาแตกเพราะสงครามและภัยคอมมิวนิสต์ผู้คนล้มตายและต้องอพยพพลัดพรากจากที่อยู่กันเป็นล้านล้านคนเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยถ้าใครไปเดินแถวถนนสุริวงศ์จะพบกับภาพคนเวียดนามจำนวนมากที่หนีออกจากประเทศเข้ามาฝั่งไทยแล้วก็พักกันอยู่ในที่ที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติจัดไว้ให้
ตอนนั้นนะครับเต็มไปด้วยภาพของชาวเวียดนามที่หอบลูกจูงหลานหอบทรัพย์สมบัติเท่าที่มีใส่กระเป๋าบางคนเนี่ยนั่งกอดลูกหลานร้องไห้เลยนะครับ บางคนซึมเศร้าเหม่อลอยไม่รู้โชคชะตาว่าวันพรุ่งนี้จะต้องเป็นยังไงและพวกเขาทั้งหมดกำลังจะถูกส่งตัวต่อไปยังประเทศที่สาม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว stop stop เป็นไงนี่นี่นี่ไอ้ที่ผมผมพูดตะเกียอ่าต้องเอางัวเอาควายไปแบบนี้แหละครับเอาไปส่งให้พวกมันน่ะ
หลังจากนั้นอีก หลายปี
เออแล้วไปกลางวันก็ไม่ได้นะมึงต้องไปกลางคืนน่ะ เออกลางวันนี่สำรวจเส้นทางครับกลางคืนก็ออกเดินครับกูไปลำบากกับพวกมึงไอ้สัตว์เอ้ยถ้ากูรู้มึงจะหันปากกระบอกปืนมาประเทศกูนะกูวางยาพวกมึงตายหมดแล้วอืม
ปีก็ยังมีชาวลาวเวียดนามแล้วก็กัมพูชาอพยพหนีตายจากภัยคอมมิวนิสต์เข้าไทยตลอดเวลาเลยนะครับช่วงนั้นเนี่ยชายแดนของไทยที่ติดกับลาวและกัมพูชาเนี่ยมีคนที่หนีตายเข้ามาเรียกได้ว่าตลอดแนวตั้งแต่ภาคเหนืออีสานจนสุดภาคตะวันออกของประเทศไทยซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีผู้อพยพข้ามมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ความยากลำบากมันอยู่ที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นเขตพื้นที่ชายแดนทำให้ชาวลาวและชาวกัมพูชาจำนวนมากที่หนีออกมาจากเมืองต่างๆเนี่ยต้องมาจนตรอกมาติดกันอยู่ที่บริเวณแนวชายแดนแล้วก็ล้มตายกันเป็นล้านจากกระสุนปืนจากกับระเบิดหรือว่าจากทุ่นระเบิดเป็นแสนๆลูกที่เขมรแดงวางเอาไว้เพื่อกันคนของเขาไม่ให้หนีออกนอกประเทศซึ่งทุกวันนี้รู้ไหมครับว่ายังมีการเก็บกู้กันอยู่เลยนะครับ
และในระหว่างที่ผู้อพยพนับล้านกำลังรอความตายเนี่ยนะครับปรากฏว่าประเทศไทยได้เปิดพรมแดนทุกด้านที่ติดกับลาวแล้วก็กัมพูชาจนมีผู้อพยพหลั่งไหลข้ามมายังฝั่งไทยไม่ขาดสายมีการเตรียม
เป็นไง เป็นไงทุกวันนี้เราเก็บหลักฐานเป็นภาพเป็นวิดีโอไว้ใช่ไหมมันเถียงไม่ได้หรอกครับ เออแต่มันหน้าด้านมันเนรคุณมันชั่วเออมันเถียงไม่ได้หรอกครับมันมีหลักฐานขนาดเนี้ย มันเคยเอาไปบอกลูกหรอกบอกหลานคนเขมรไหมล่ะครับ เออเขมรลูกเขมรหลานเขมรเอ้ยอย่าเนรคุณประเทศไทยเด้อเออประเทศไทยเขาช่วยเหลือเกื้อกูลอันนี้บางส่วนนะครับ เออถ้าต้องค้นวิดีโอเก่าๆเมื่อสี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยแม่งเอ้ยเสนอทั้งวันก็ไม่จบนะเนี่ยไอ้พวกลูกหลานเขมรมึงมาดูไว้ครับมึงมาดูไว้เออก่อนที่มึงจะคิดจันไรเนรคุณประเทศกูเนี่ยนะอืม
พื้นที่รองรับผู้อพยพส่งเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งนำโดยสภากาชาดไทยเนี่ยเป็นหัวหอกเข้าสู่พื้นที่ชายแดนเพื่อช่วยเหลือดูแลชาวลาวและกัมพูชาที่หนีตายหัวซุกหัวซุนข้ามมายังฝั่งไทยตลอดแนวชายแดนในตอนนั้นนะครับเต็มไปด้วยค่ายอพยพไม่น้อยกว่า หกสิบ แห่งโดยเฉพาะค่ายที่อำเภอตาพระยาซึ่งรับชาวเขมรอพยพไว้กว่าสองแสนคนแล้วก็มีโรงพยาบาลสนามอีกมากมายที่ต้องดูแลกันนานเป็นสิบ
ขอบคุณพี่ที่โดเนทเข้ามานะครับขอบคุณนะครับ
สิบปีซึ่งเจ้าหน้าที่ภาคสนามเนี่ยต้องทำงานกันอย่างหนักทุกวันตลอดหลายปีในค่ายผู้อพยพ
มามามา
จนในที่สุดสมเด็จ
อ่าช่วยกันแชร์หน่อยเออเดี๋ยวผมจะตัดคลิปสั้นๆคลิปนี้ไว้นะเดี๋ยวผมจะลงคลิปสั้นๆคลิปนี้ไว้ ส่งช่วยกันแชร์นะครับผมจะลงแม่งทุกช่องเลยไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook Reel อ่าหรือ TikTok Short จะลงช็อตนี้ให้ไอ้พวกเขมรจันไรเนี่ยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยเออสมเด็จพระนางเจ้าจะต้องเสด็จถึงพื้นที่เนี่ย อ่าเป็นไปให้ความช่วยเหลือพวกพวกเขมรเนี่ยโอ้โหถ้าพระองค์ทรงทราบนะว่าสี่สิบปีผ่านมาเขมรเนี่ยละคุณไทยนะพระองค์จะเสียใจไหมเนี่ย
พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จไปยังค่ายผู้อพยพเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือด้วยพระองค์เองแล้วรู้ไหมครับว่าการเปิดพรมแดนทุกด้านเพื่อรับผู้อพยพเข้ามาเนี่ยเป็นเพราะพระองค์ท่านนี่แหละครับที่ทรงสอบถามไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบว่าสามารถช่วยเหลืออะไรได้บ้างไหมจนกลายเป็นที่มาของการเปิดพรมแดนเพื่อให้ผู้ลี้ภัยหนีตายข้ามมายังฝั่งไทยจนทำให้มีคนรอดชีวิตกันเป็นล้าน
ซึ่งความทุ่มเทของพระองค์ทำให้ทางองค์การสหประชาชาติทูลเกล้าถวายเหรียญเชิดชูเกียรติเซเรสให้กับพระพันปีหลวงซึ่งเป็นเหรียญที่ทางสหประชาชาติทำขึ้นและมอบให้เพื่อเป็นเกียรติแก่บุคคลที่สร้างประโยชน์ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ แล้วหลังจากนั้นมานะครับประเทศไทยก็ต้องใช้เวลายาวนานเป็นสิบปีในการดูแลผู้อพยพจากประเทศเพื่อนบ้านก่อนที่จะมีประเทศที่สามยื่นมือเข้ามารับช่วงต่อหรือส่งกลับประเทศหลังเหตุการณ์สงบ
เรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของประเทศไทยและความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทำให้ประเทศผ่านช่วงเวลานั้นมาได้คิดดูง่ายๆนะครับว่าช่วงภัยคอมมิวนิสต์และภาวะสงครามรอบๆประเทศเนี่ยตอนนั้นสำนักข่าวต่างชาติเขาทำนายเอาไว้แล้วนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยจะเป็นโดมิโนตัวต่อไปที่ต้องพังลงแน่ๆแถมคนไทยบางส่วนเขาก็หนีไปอเมริกากันแล้วแต่สุดท้ายประเทศไทยก็ยืนหยัดผ่านช่วงเวลานั้นมาได้และคนไทยก็ไม่ต้องเผชิญชะตากรรมเหมือนกับผู้อพยพจากประเทศเพื่อนบ้านซึ่งทั้งหมดนี้นอกจากสะท้อนถึงความน่าสะเทือนใจจากสงครามที่ทำให้ผู้คนต้องบ้านแตกสาแหรกขาดแล้วยังสะท้อนให้เห็นเรื่องของน้ำใจและมนุษยธรรมที่สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเข้ามาช่วยเหลือทุกคนโดยไม่มีการแบ่งแยกไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติซึ่งก็เป็นคำตอบได้อย่างดีนะครับว่าทำไมคนไทยถึงผูกพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์
อ่าพี่น้องประชาชนคนไทยครับ เออเนี่ยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยนะครับนะ ถ้าประเทศไทยเราไม่มีสถาบันกษัตริย์เป็นศูนย์กลางยึดเหนี่ยวรวมใจนะชิบหายหมดอะประเทศไทยเราอะบอกตรง